สวัสดีค่ะพี่น้อง มา เพื่อได้ปิ้งไก่ ขนมเส้นแม่เทพให้ กินกับข้าวจ้ะพี่น้องจ้า มาเด้อ กินข้าวนำกัน ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ข้าวจะติดมือ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวนำกันจ้ะ ได้ขนมเส้นมื้อนี้ ปื๊ด คือหลายแท้ล่ะ บ่ได้กินสองเทื่อพุ้นเด้อ แม่เทพเพิ่นเฮ็ดขนมเส้น โอ้ย หลาย เดี๋ยวเบิ่ง ซิมน้ำก่อน บ่ทันได้เอาข้าวฮอดไปส่งตาหน่อย กินข้าวก่อน จั่งสิเอาข้าวไปส่งลาว เนี่ย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินนำกันจ้ะ พี่น้องจ้า หนาว ไปนั่งข้างนอกบ่ได้ ว่าสิไปถ่ายคลิปข้างนอกละ ไปแล้วมันลม ไปแล้วมันลม ก็เลยสู้บ่ไหว หนาว กินในบ้านดอกซะเนาะ นี่แฮงว่าครูสิพาไปทัศนศึกษา ไปสวนน้ำซั่น โอ้ย หนาวปานนี้สิไปเล่นน้ำจั่งใดลูกเอ้ย ซั่นเนาะ ซื้อปิ้งไก่คือเจ้าของขาย ลองมากินเบิ่ง บ้านนอกเฮา แซ่บอยู่ แต่บ่นัวเท่าใด ตาหน่อยไปขายของแต่เช้าๆ พุ้น เพิ่นหมั่น เมียเฮ็ดไส้กรอกให้ไปขายหมั่น หมั่นขายของ ลูกค้ามีแต่ถามหาซั่น เพิ่นว่าลูกค้าขี่รถ ข้อยไปขาย ข้อยไปขายแทนเพิ่นเนาะพี่น้อง ไปขายแทนเพิ่น ให้เปลี่ยนเพิ่นมากินข้าวแหม บัดนี้เพิ่นเข้ามาบ้านมื้อวานนี่ เพิ่นเข้ามาหยังนี่ล่ะ เพิ่นเข้ามาบ้าน มาเอาหยังจักอย่างให้เพชรนี่ล่ะ แล้วบัดนี้เพชรขายแทนเพิ่น ขายแทนเพิ่นแล้วบัดนี้ลูกค้าประจำเพิ่นมา เพิ่นว่าบ่แม่นตาหน่อย เพิ่นขี่รถผ่าน เพิ่นว่าแต่ร้านอื่นมาตั้งแทนซั้น บัดยามมื้อบ่ายมา เพิ่นขี่คืนมา เพิ่นว่า เอ้า ข้อยขี่รถผ่านมื้อเช้า ข้อยเห็นอันผู้ใดบุมาขายแทนเจ้าซั้น ข้อยเลยบ่จอดซื้อซั้น มันบ่แม่นเจ้าซั้น ตาหน่อยเลยว่า เมียข้อยตั่วซั้น ร้านข้อยนี่ล่ะ เมียข้อยมาขายแทนข้อย ข้อยเข้าไปบ้านซั้น เพิ่นว่าจักแล้ว ข้อยว่าตั้งแต่เขาเจ้ามาขายแทนที่หม่องเจ้า ข้อยเลยบ่ซื้อซั้น โอ้ย กินขนมเส้นกับข้าว ผู้ใดเคยกินคือเพชรบ่ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ยายเน่ไปโรงเรียน มื้อเช้านี้บ่อยากใส่เสื้อกันหนาว ป๊าด หนาวปานนี้สิบ่ใส่จั่งใดซั้นดอก ไปฮอดโรงเรียนถอดเสื้อกันหนาวคืนแม่ หนูไม่เอาซั้น เวลาขี่รถไปมันหนาวพี่น้อง มัน 8-9 โลพู้นเนาะ แต่แม่ก็ปากสั่นอยู่ หวานหวาน เขาเอิ้นบักถั่วหยังบุ แต่กี้ยายพาปลูกอยู่นา ยายเฒ่าพาปลูกอยู่นา ปลูกมันแกว ปลูกถั่วดิน ปลูกข้าวโพด เลิกโรงเรียนมาก็ไปรดน้ำ ปลูกบ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง พี่น้องคิดเบิ่งติ ปลูกบ่แม่นน้อยๆ อะ ไร่หนึ่งได้แหละ แล้วเพียงหิ้วน้ำรดผู้เดียวอะ พี่น้องคิดเบิ่ง ซั่วสิแล้ว เอา เลิกโรงเรียน 3 โมง 4 โมงครึ่ง เอา ไปหิ้วน้ำรดผักอีก อันดับแรก อันดับแรกเด้อ เลิกเรียนมา ไปลากน้ำ ไปลากน้ำ ซั่วสิเต็มอ่างก็สี่รถ เพราะว่ามันเป็นครอบครัวใหญ่เนาะ แต่กี้มันอยู่ครอบครัวใหญ่เจ็ดแปดคน ซั่วสิเต็มอ่างก็สี่รถ สี่รถแล้วแล้ว บัดนี้ก็ไปรดน้ำผักทีนี้ ซั่วสิได้เข้าบ้านมืด บ่เคยได้เล่นได้นี่นำ อันนี้ดอกพี่น้อง คันมื้อใดรดน้ำผักแล้วแล้ว ฟ้าวเข้ามา มื้อใดยายคั้นส้มผักอะ เอาส้มผักไปขาย ถ้วยละบาท เอาไปขายเขาเจ้าก็ขอซิมก่อน คันแซ่บเขาเจ้าจั่งซื้อ คันบ่แซ่บเขาเจ้าก็บ่ซื้อ เขาเจ้าว่า เป็นเด็กน้อย อู้ย แต่กี้ลำบาก หิ้วน้ำขาย รถละ 3 บาท คันไกลแหน่ 2 โลจั่งซี้ โลครึ่ง 2 โลจั่งซี้ ระยะทาง เขาเจ้าก็ให้ 5 บาท 5 บาทแต่กี้ก็ถือว่าหลายเด้ เบิ่งแต่ข้อยสู้เวียกสู้งานไปนะ หนักเอาเบาสู้ไปนะ เฮ็ดเบิดซุอย่าง ปอกบักงิ้วรับจ้างก็ปอก ลอกปอก็ลอก เด็กน้อยสมัยนี้บ่ฮู้จักดอกลอกปอ ผู้ใดรู้จักลอกปอนี่แสดงว่าสิใกล้ๆ 50 แล้ว <laughs> 40 กว่าขึ้น 40 อัพ จั่งสิรู้จักลอกปอ สิฟ้าว โอ้ย ลืมตั่ว ตาหน่อยลาวสิอบรมใบขับขี่ ฟ้าวกินก่อน ฟ้าวไป ลาวสั่งไว้ แม่เจ้า ถ้าเจ้าแล้วแล้ว เจ้าฟ้าวออกมาเด้อ ข้อยสิอบรมใบขับขี่ซั่น เพิ่นสิไปเฮ็ดใบขับขี่ เพราะว่าใบขับขี่เพิ่นเบิดอายุ บ่ทันได้เบิดดอก ฮอดวันเกิดเพิ่น อีกบ่กี่มื้อก็เบิด ใกล้สิวันเกิดผัวแล้ว เฒ่าไปอีกปีแล้วผัวก็ได้ นี่ๆ ดีใจว่าซั่น ใกล้วันเกิดพ่อแล้วสิได้เป่าเค้กเพิ่นว่า คือเห็นสมัยตอนเจ้าของขายไก่เนาะ ฮอดบ่อยาก กินหลายก็จนเบื่อ บัดยามเจ้าของบ่ได้ทันได้ขาย ไปหาซื้อเอา ซื้อเอา ไปก่อนพี่น้องจ้า